สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงอีกแล้วนะครับ วันละเมนู กับลุงคอฟฟี่สเตชันนะครับ วันนี้จะมาเสนอ นมสดโอ หรือโอนมสดนะครับ เราใช้นมสดพาสเจอไรส์นะครับ มันจะหอมหน่อยนะครับ หรือจะเป็นนมสดกระป๋องก็ได้นะครับ ใส่ไป150 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ นมข้นหวาน นะครับ 40 ml แต่ลุงใช้ตวงเอานะครับ หวานมากหวานน้อยขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ หรือจะทำกินเองก็แล้วแต่เรานะครับจะเอาหวานมากหวานน้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับ นมสดพาสเจอไรส์หรือจะเป็นนมสด กระป๋องก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่สะดวก นะครับแต่ลุงถ้า ทำเมนูนมสดลุงจะใช้นมสดพาสเจอไรส์นะครับมันจะหอมหน่อยนะครับโชว์ตาไม่ได้ครับเดี๋ยวผิดกฎ นะครับเพื่อนๆเราก็ได้นะครับ นมสด นะครับเราได้ตัวเมนูนมสดนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ตักน้ำแข็งใส่ นี่นะครับ ใส่ไปเลยครับเพื่อนๆนมสด150บวกนมข้น40 ml นะเพื่อนๆนี่ครับ เราก็จะได้ นี่เลยครับ นมสดครับ ทีนี้เมนูของเรานมสดโอหรือโอนมสดนะครับก็โอวัลตินนะครับผม นะครับ จะเป็นชงใส่ เป็น2ชั้นก็ได้นะครับผมแต่ของลุง เน้นสวยงามครับผมลุงก็จะโปะโอวัลตินข้างบนนะครับเพื่อนๆนะครับ สัก4ช้อนชาครับผม4ช้อนชาหรือ2ช้อน3ช้อนโต๊ะประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ เมนู โทษนะครับลิ้นพันอีกแล้วเมนูนี้ทำง่ายนะเพื่อนๆนมสดโอหรือโอนมสด ก็นมสด โอวัลติน ภูเขาไฟนะครับผมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนมสดโอหรือโอนมสดภูเขาไฟนะครับเพื่อนๆก็นมสดบวกโอวัลตินนะครับเพื่อนๆนมสดโอหรือโอนมสดภูเขาไฟนะเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเมนูนี้ ไปทำกินได้ทำขายรวยนะเพื่อนๆเยี่ยมเลย อร่อยมากนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปต่อไปก็พบ กันใหม่นะครับผมวันเละเอ้ย โทษนะครับลิ้นพันอีกแล้ววันละเมนูกับลุงนะครับผม สำหรับเมนูนี้ มีชื่อว่า นมสดโอ หรือโอนมสดภูเขาไฟนะครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับ ไหนลุงลองชิมหน่อยสิ รสชาติมันเป็นยังใส นะครับเพื่อน หอมมากเลยครับ เราใช้นมสดพาสเจอไรส์นะครับผม นะครับบวกนมข้นเราจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับผมเราจะได้ ตัวนมสดหวานหอมมากเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็โปะ ด้วยโอวัลตินโอนะครับโอวัลติน เป็นรูปแบบโอวัลตินภูเขาไฟ โอนมสด โอวัลตินภูเขาไฟ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงก็ขอจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ ปรุงวันละเมนู นะครับอร่อยไม่ซ้ำแต่จำสูตรไม่ค่อยได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ